ราคาผักวันนี้ปลูกผักเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่21สิงหาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใต้หวัน วันนี20้20บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกจีนวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้13บาบาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจ วันนี้24บาทต่อ,ตอกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมแขนงกระลำปลีวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแต่งผลวันนี้35บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แต่งผลวันนี้19บาบาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมผักกาดเขียววันนี Overall, ้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ำมัด25้ากรัมวันนี้120บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บบาทต่อมัด ผักขึ้นช่ายวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้ห0บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้1 6 0บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้250บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่วันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมใบกระเพราวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียว วันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้85บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรั lor, ion, มใบชะพลูว <c oughs> ันนี้40บาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อน วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวนวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมพริกกะเรียงวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมพริกยินดาเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยินดาแดงวันนี้60บาทต่อก right. ิโลกรัมพริกซุปฮอตเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกซุปฮอตแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าเขียววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกชีฟ้าแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสวนเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสวนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บ <Columbus> าทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลืองวันนี้110บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลืองวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้200บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้120บาทต่อกิโลกรัม ลูกนาำเต้าวันนี้16บาทตอ่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้34บาทตอ่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้28บาทตอ่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้12บาทตอ่ทตอกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้20บาทตอ่อกิโลกรัมชะอมวันนี้20บาทตอ่อกรมดอกแควันนี้30บาทตอ่อกิโลกรัมมารุมปอกเปลือก วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมารุมไม่ปอกเปลือกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมฟักแก,นนาาก่วันนี้14บาทต่อกิโลกรัมมะราคีนกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะราจ,จีนวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดคั่ว วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้34บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่า วันนี40้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อเขียววันนี้ 45, บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงปนเขียววันนี้ 40, บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชิเนีวันนี้ 140, บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้ 50, บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้ 75, บาทต่อกิโลกรัม มะเขือปลอะวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอแลนด์วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดำวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้22บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้20บบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์กลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่วันนี้30บบาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์ใหญ่ วันนี้30谢谢 eter, บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรัมผักสลิดวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานปลาวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมหัวปลีวันนี้15บาบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรดบวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวไชเท้าวันนี้14บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็กวันนี้110บบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้130บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้450บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้550บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้650บาทต่อ400ลูกเห็ดกระด้างวันนี้1้0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร8 0ยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบร์เล็ก วันนี้1 0 0บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลางวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้160บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้150บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320บาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้50บาทต่อกิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ5กิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกร,รมัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกร,รมัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรักคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรักคลิปนี้สวัสดีครับ